ตัวเลขการเปิดดวง
อืม
วันนี้นะ ได้ทำพิธีเปิดดวงแล้วตั้งแต่9โมงเช้า
จ้า
สบายใจได้เลยนะครับว่ารายชื่อของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คือเขาเอิ้นวางใด ได้รับสิทธิ์นั้นเดียวนี้ นะครับแล้วถึงคราวเราเดือดร้อน
อ่า
ใครจะช่วยเรา สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่ครับ บุญนำโชคกับเซียนส่อง คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นบุญนำโชคมานี่ มีที่เด็ดแน่นอน
ค่ะ
มีที่เด็ดมีข่าวด่วนแน่นอน คุณพ่อคุณแม่มาแจ้งกันนะครับผมสำหรับ การเปิดดวงก็ดีเนาะแล้วก็กับ
จ้า
ตัวเลขการเปิดดวงนะครับ เขาเอิ้นว่างใดเป็นการเปิดดวงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
กี่ท่านนะ 3,000 กว่าท่าน
พูดแล้ว
3,000 กว่ารายชื่อ คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ที่ให้บุญนำโชคให้เซียนส่องนี่จดนะ จักสีห้องเห็นหนังดอก
มันตื่นเต้น
หลายคักหลายแน่คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
3,000 กว่ารายชื่อที่จดอยู่ตอนแรกบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าจะขอเวลาแค่อาทิตย์เดียว
ค่ะ
แต่บัดนี้เกินมานิดหน่อย
ค่ะ
บางท่านโทรมาบอกว่า บุญนำโชค ไปเปิดดวงไปคือซาแต่ว่าสั้น ถามเซียนส่องกับมี่ เซียนส่องไปเปิดดวงไปคือซาแท้ต้องขอโทษขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่ บุญนำโชคกับเซียนส่องได้ตะกัดเขียวไว้
จ้า
ก็บอกว่าโอ้ยมันไล่ซื้อมันหลายอีหลีคุณพ่อคุณแม่
แมนจ้า
หลายคักนะครับ แล้วทึ่ง บุญนำโชคกับเซียนส่องเนี่ย ไม่อยากให้ ตกแม้แต่รายชื่อเดียว
ค่ะ
นะครับ ย้ำไปก่อนว่าไล่ซื้อที่บุญนำโชคกับเซียนส่องนี่ ไปกดไล่เนาะ ไปกดไล่บ่ว่าสิเป็นในไล่ก็ดีนะครับ
ค่ะ
หรือว่าใต้คอมเมนต์ในคลิปก็ดี
ค่ะ
แสดงว่า ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
จดไล่ซื้อใส่กระดาษแล้วส่งให้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
นะครับ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะ 29มันเป็นวันพระเนาะวันนี้เป็นวันพระคือ
29ค่ะ จ้าแมน
ทางคุณเคนะครับกับพระอาจารย์ก็คือ ได้ทำพิธีเปิดดวงแล้วนะคุณพ่อคุณแม่
อืม
วันนี้นะได้ทำพิธีเปิดดวงแล้วตั้งแต่9โมงเช้า
จ้า
ย้ำอีกทีหนึ่งว่าวันนี้วันที่29นะครับ คุณเคกับพระอาจารย์ได้ทำพิธีเปิดดวงแล้วนะครับผมื
อ ม
กาสิบอกให้คุณพ่อคุณแม่เนาะที่ว่าเพิ่นเฝ้านะ
จ้าจ้า
ให้สบายใจได้
จ้า
นะครับ สบายใจได้เลยนะครับว่ารายชื่อของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คือเขาเอิ้นวางใด ได้รับสิทธิ์นั้นเดียวนี้ นะครับผมได้รับสิทธิ์นั้นแล้ว
เตรียมรับความโชคความหมานความปังโหลดนะเนาะ
แมน
โอเคนะคะ
ปังทุกอย่างนี่เพราะว่า เกี่ยวกับ เรื่องโชคเรื่องหมานเนาะ
จ้ะ
สำหรับวันที่หนึ่งนี่ก็ดีหรือว่าสิปังเรื่องหยังไปสอบบอก
ค่ะ
ไปสอบราชการบอกหรือว่าเรื่องสุขภาพเรื่องหยังบอกก็คือหลังจากเปิดดวงนี่ปั๊บสิดีขึ้น
แมน แมนบ่
ทุกอย่างสิดีขึ้นเลย
จ้ะ
ถ้าเบิ่งโลด
อื
ถ้าเบิ่งโลด
มเอาเอาเอาดีก็ดีหะละเนาะ
เว้าถึงการเปิดดวงเด้อคุณพ่อคุณแม่ เป็นหยังไล่ซื้อคอยหลายปานนั้นแม่นบ่
จ้ะ
3,000 ไปปลายเกือบ 4,000 เลยนะ 3,000 ไปปลายเกือบ 4,000 เนี่ยคือ บุญนำโชคแม่ฝากลูกได้บ่
ค่ะ
แม่ฝากเบิดครอบครัวได้บ่
ค่ะ
ได้ครับ
อืม
เซียนซองโทรมาเซียนซองทักมาเซียนซองแน่แม่ฝากนี่ได้บ่ฝากทั้งลูกทั้งหลานเบิดครอบครัวได้บ่ บางอันนะคุณพ่อคุณแม่เป็น10กับมี
แมน
ญาติข้างบ้านนี่แม่นเบิดนะครับ
เพิ่นเอามาเบิดนะเพิ่นก็สิหวังดีหั่นล่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเนาะเพิ่นก็ฮัก ญาติเพิ่นมีหลายคนมันฮักเบิดทุกคนอยากให้ทุกคนโชคดีโชคหมานเบิดเพิ่นก็เลยเอามาเบิดเลยนะคะ
แม่น ความหมายเนี่ยนะเว้าให้ฟังซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ว่าดอกเพราะว่า
ค่ะ
บุญนำโชคกับเซียนซองเคยบอกแล้วว่าครั้งนี้เนี่ยคือเต็มใจทำให้มากๆนะครับถึงสิมีการโทรมาเกี่ยวกันก็ดีนะครับ
ค่ะ
สิโทรมาว่าก็ดีคือซ่าแท้ก็ยังสินะ
ค่ะ
แต่ก็ได้จะบอกเซียนซองกับบอกตัวเจ้าของนะห้ามโกรธนะครับห้ามโกรธเด็ดขาดห้ามโกรธนะครับคือ งวดนี้เฮาสิอารมณ์ดีรับทรัพย์นะคุณพ่อคุณแม่
อื ม แต่ว่าหาลางเทื่อมันก็ฮึดๆขึ้นอยู่นิดนึงอยู่
เป็นเนื้อทืดเป็นหูดังปึ้งปึ้งขึ้นรถดอก แต่ก็ว่าเป็นหนังคุณพ่อคุณแม่
เศร้าแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วเด้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะกะเนาะ เรียบร้อยหมดทุกท่านถึงแม้ว่าสิว่าให้เฮาแน่จังไดก็บ่เป็นหยังบุญนำโชคสั่งหนูไว้นะคะอย่า โกรธเด็ดขาดว่าซั่น
อย่าโกรธอย่าโกรธเด็ดขาดนะครับผมเอาย้ำอีกเทียนึงนะครับวันนี้เป็นวันพระที่29มิถุนายน2567นะครับคือ
ค่ะ
รายชื่อที่เซียนส่องนะครับ ส่ง รูปนิ้วโป้งไปเนี่ยกดไลค์ไปให้เนี่ยแสดงว่าบุญนำโชคกับเซียนส่องนะครับส่งไปให้ทางทีมงานคุณเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับกำลังทำพิธีนะครับเปิดโชคเปิดดวงเปิดหมานกันอยู่
เรียบ ค่ะ
นะครับผมจะคิดว่า 3,000 กว่าไล่ซื้อนี่สีแล้วบุญละ แรงๆคำๆบุญละคุณพ่อคุณแม่
แมนแมนจ้ะ
เอา
แล้วก็มีเรื่องอีหยังเกาะเธอว่าอีหยังเกาะบ่แม่นว่าสิมาแจ้งข่าวดีว่าไปเปิดให้แล้วเธอว่าอีหยังเกาะเพิ่นมีอีหยังคุณเคฝากมาบอกว่าหยังเกาะ
โอ้เกี่ยวกับตัวเล
จ้า
ขการเปิดดวง เพิ่นว่าเดี๋ยวจังใดนี่สิย้ำมาอีกเทื่อนึง
อืม
หมายถึงว่า สิโทร บอกบุญนำโชคอีกเทื่อนึง
อ่า
นะครับสำหรับตัวเลขเนาะแต่ตอนนี้ถามว่ามีไปมีแล้วล่ะ มีแล้ว แต่ เพิ่นอยากเบิ่งว่าคืนนี้ พระอาจารย์เพิ่นนี่สินิมิตจังได
โอ
เพราะว่าวัน้นี้คือเป็นบุญใหญ่เนาะบุญใหญ่แล้วก็เป็นวันพระ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์เพิ่นเนี่ย ให้เพิ่นฟันธงอะนะ
อื
ให้เพิ่นฟันธงคักๆว่า
ม
แม่นโตนี่แท้บ่พระอาจารย์ว่าซั่น
อ๋อ
คันแม่นปั๊บ มื้ออื่นเช้านี่คันเพิ่นทักมาบุญนำโชคเนี่ย บุญนำโชคสิฟ้าว เฮ็ดคลิปลงให้หรืออาจสิไลฟ์สดก็ได้
อ่า
ต้องท่าเบิ่ง จังหวะนี้ต้องผู้ใดที่ยังบ่กดกระดิ่งนี่ฟ้าวกด
ค่ะ
ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามนี่ฟ้าวกดเลย
ค่ะ
นะครับ คิดว่า สิเป็นครั้งยิ่งใหญ่อีกอยู่
เอ้ย
หมายถึงว่ารับโชค
รับโชคพร้อมกันรวยยกช่องว่าเถอะว่าไง
ถูกต้องถูกต้อง
โอ
ถูกต้องถูกต้องมากๆถูก
้
เว้าอีกก็ถือกอีก
นี่ขนาดบ่แม่นว่าเอาไล่ซื้อไปเปิดดวงให้เฮาเพิ่นยังสิให้โตเลขโตความโชคความหมานมาให้อีกบ่เดี๋ยวนี้
ให้
ป๊า
แต่คุณเค
ด
เว้าคร่าวๆว่าตัวเลขน้อยด้วยนะ
อ่า
คำว่าตัวเลขน้อยนี่ไม่ใช่จิ๋วนะคุณพ่อคุณแม่หมายถึงว่าน้อยคู่นะ
มันมีหน่อยครูเออ
ไม่ใช่ตัวเลขน้อยนี่คือตัวเลขจิ๋วนะ น้อยคู่นะครับ เห็นว่าจับคู่มาให้นี่ เพิ่นเว้าอยู่ที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นมักนี่เนาะเพิ่นมักเพิ่นนิมิตก่อนหน้านี้
อ่า
เพิ่นเว้าคร่าวๆนะ
ค่ะค่ะ
ว่ามีอยู่สองคู่นี่ล่ะว่าซั่นตัวจับคู่เด้มีอยู่สองคู่เลย
อุ้ยอย่าว่าเถอะ
กันนั่นล่ะก็ถึงบอกว่าให้เตรียมโตมื้ออื่นเนี่ยรู้พร้อมกันเลย
ค่ะ
เตรียมโตรู้พร้อมกันบ่ว่าสิเป็นทั้งในกลุ่มคุณเคก็ดีนะครับ
อืม ค่ะ
ใน FC แฟนช่องก็ดี
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวบุญนำโชคก็มาเว้าให้ฟังแน่นอน
อ๋อโอเคโอเคถ่าเด้อสันถ่าเด้อ
เตรียมโลดเตรียมโลดจังหวะนี้นะกดแชร์โลดกดแชร์กันออกไปโลดความหมาย
แมน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะมืออื่นนี่ห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวเลยก็ว่าได้เนาะ
แมนแมน
บางเทื่อบุญนำโชคอาจจะลอยมาคลิปที่อยู่กับเซียนซองเว้าคลิปอยู่เพิ่นอาจจะลอยมาเว้าในคลิปนั้นก็ได้ ต้องเตรียมตัวดีๆ
เว้าถึงอันนี้บุญนำโชคนี่เคยโพสต์ลงเฟซส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
เป็นรู้สึกว่าแบบว่า คือจังเจ้าของนี่คือจังโตบุญนำโชคนี่ สิถือ3โต2งวดติด
ความรู้สึกของเธอเธอคิดว่างวดนี้เธอสิถือเลข3โตอีกรอบนึงมาเถอะ
ถูกต้องถูกต้อง
มุ
เป็น้จังสั้นเลยดิ
ย
นั่นละ
แต่ว่าเว้าถึงเส้น
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
เธอนี่บ่ค่อยพลาดดิเกี่ยวกับเรื่องจังสิตามที่สังเกตเบิ่งนี่
มันเป็นจังไดดอกคุณพ่อคุณแม่มันเว้ายากเลยจักเป็นจังไดความรู้สึกนะ
อืม
แต่คิดว่าอย่างหน่อยๆเด้อ คันบ่3ตัวเอาคันบ่3ตัวนี่
จ้ะ
2ตัวนี่ต้องมาล่ะ
แมน
2ตัวต้องมา
ก็คือจังไดงวดนี้เธอคิดว่าเธอสิถือเลขอีกว่าเถอะ
แมน
โอ้ เอาถืกเลยแม่สาธุ
เอาถืกอยู่แล้วถืกอยู่แล้ว
โอ้
ถ้าเบิ่งกันเนาะ
ถ้าเปิดดวงแล้วถืกเลขดีปะนี่ โอ้ยเฮ็ดจังใดอยู่ล่ะเฮาบัด
เว้าถึงการเปิดดวงนี่คุณพ่อคุณแม่ สมมุติว่าเปิดดวงแล้วเนาะผู้ใดได้รับโชครับหมานก็ดีนะครับ ผู้ใดได้รับโชครับหมานก็ดี ผู้ใดเขาเอิ้นว่างใดประสบความสำเร็จบ่
ค่ะค่ะ
ประสบความสำเร็จปั๊บก็อย่าลืมไปต่อดวงนำเด้อคุณพ่อคุณแม่
แม่นจ้า
ไปต่อดวงนี่คือหยังเอาสมมุติก่อนเด้อสมมุติเนาะ
ค่ะ
หรือว่าสิเอาเรื่องจริงโลด
เอาโลดเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงอะวันที่ 1เนี้ยถูกเลขถูกหวยยกช่องกันเนาะ
จ้า
วันที่ 1เนี้ยถูกเลขถูกหวยยกช่องกัน ก็คือไปเปิดดวงมาแล้วเปิดดวงนี่คือการเอาบุญเก่าการเอานี่มาใช้
ค่ะ
เนาะก็อย่าลืมถือเลขถือเบอร์แล้วก็ไปหาเฮ็ดบุญกัน
แม่นจ้า
นะครับ ไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
ค่ะ การได้มาการได้โชคแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง การเสี่ยงโชคนี่เฮาได้มาแบบฟลุกๆได้เงินเทวดานี่ ถ้าได้มาแล้วบ่เอาออกไปนี่บ่ได้ดิบุญนำโชค
เอาออกไปใส่อ่ะ
เอาออกไปเฮ็ดบุญต่อเพื่อเฮาสิเฮ็ดถูกไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อยๆบ่แม่นว่ามีแต่สิอยากได้เขามามันบ่ได้ดิ
โอ้แม่น แม่น ต่อบุญต่อบุญไปเพราะว่าเราใช้บุญเก่าไปปั๊บเราดึงบุญเก่ามาใช้ปั๊บแม่นบ่
จ้ะ ค่ะ
แล้วเราไม่สร้างบุญใหม่เนี่ย
ค่ะ
แล้วถึงคราวเราเดือดร้อนใครจะช่วยเรา <laughs> โอ้เป็นบ้าหลายๆเขาบุญนำโชคนี่คุณบอกคุณแม่เอาตามนั่นละเบิดแล้วที่แนวสิเว้านะ
ก็ติดตามมื้ออื่นเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ แล้วก็ฝากแน่นะคะ ถ้าได้ยินจังซี่แล้วก็บ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่โทรมาถามเด้อเพราะว่าโทรมากอะบ่ทันใดๆคือเก่าหั่นละต้องทาความมั่นใจการย้ำของพระอาจารย์และก็คุณเคในพรุ่งนี้รู้พร้อมกันนะคะผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็รู้ในกลุ่มเนาะผู้ใดอยู่ในช่องก็รู้ในช่องพร้อมกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ
ครับ แม่น ครับ
โอเคเนาะ
อ่ะ
คลิปนี้จะขอจบไว้แค่นี้สิพากันไปหากินเขาวแล้วเขาวเสายังไม่ได้กินอยู่เที่ยงแล้วนี่
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาคอยพอกันคลิปหน้าเนาะคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ